โอเค ร้อยสอง เฮ้ยอันนี้มีแวววะ อันนี้มีแวววะ สองร้อย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่ผม ฮีโร่เช่นเคยครับผมวันนี้ผมอยู่ในเว็บไซต์ สามแปดแปด กิโลที่ผมก็เป็นที่รวบรวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียวผมจ่ายข้อมูลสนุกยอด turnover ครับผมโอเค มาผมวันนี้ผมมีทุนมาหกร้อยบาทกับเกมอืมเรียกว่าเกมอะไรวะ เอ่อเรียกว่าเกมอะไรวะอืม ผมก็ไม่รู้นะจัดไปเดี๋ยวผมคิดออกผมจะบอกกันละกันนะครับผมไป โอเคเริ่มต้นมาที่ bet หกสิบเลยครับผมไอ้เหี้ย bet โหดจัดโอ้ย สี่ร้อยเลยเหรอเพื่อน โอ้โห เอออู้ เจ็ดร้อยห้าหกว่ะ เฮ้ย เช็ดเค โอ้โหดอกแรกก็มาแล้วนะครับผม ต้องมือทองขนาดไหนโอเค จะไปครับผมลดมาลด ลดมาเป็นสี่สิบบาทแล้วกันนะผม เขาเรียกเขาเรียกว่าเกมอะไรนักล่าสมบัติหรือเปล่านะเออผมจะเรียกอย่างงี้นะผมไม่รู้ใครเรียกไงนะเออ จัดไปครับผม สองสี่ สองสี่หกแปดไปดิ เค โอ้โหไปต่อครับผมสวยเนี่ยถ้ามันมาหน้าอย่างนี้คือสวยนะผมบอกเลย สวยนะโอ้โหแต่แม่งน้อยเกินว่ะ แม่งน้อยเกินโอ้โหแปดสี่เอาดิ พันแปดแล้วมา ทุนหกร้อยก็ขอสักสองพันสามพันก็พอแล้วไม่ขอเยอะนะครับผม ไป จัดไปครับผม สองพันอัพ สองพันอัพผมเพื่อน สองพันอัพ สองพันอัพโอ้โห เข้ามาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผม อืม ไปต่อครับปั๊บโอ้เอมาวะเฮ้ย เอมาวะเฮ้ย ยังไงต่อวะเฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเป็นหกสิบปะ จัดไปดิ เออ สิบแปด เค สามหก เอสวย โอ้โหกูจะถึงสองพันไหมเนี่ยทุกคน เบ็ดหกสิบ แมวสวัสดโอ้ร้อยแปดสิบเองป่ะ ต่อไปดิเพื่อน พันห้า เงียบเกินว่ะ ขอสักช็อตดิเพื่อน สองพัน up เนี่ยผมขอสองพัน up เลิกเลย อ่ะ มา โอเค ร้อยสอง เอ้ยอันนี้มีแวววะ อันนี้มีแวววะ สองร้อย ขอ แพงๆได้ปะล่ะโอ้โหสองร้อยเจ็ดบาทเอ้ยสองพันแล้ววะเฮ้ย แค่สิบมาต่อเลยครับผมร้อยแปดสิบยังไงแหวนโอ้โห เฮ้ยมาว่ะครับผม ได้อยู่เนี่ยทุกคนนะ เกมพี่นี่แม่งก็ไม่ได้ลุ้นโบนัสเลยโอ้ยโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำอย่าบอกนะเข้าอ่ะ ถ้าเข้ามานี่ผมแก้ผ้าอาบน้ำเลยนะครับทุกคนเออ เป็นพยานให้ผมด้วยนะ <coughs> ต่อไปดิ ต่อไปเดโอ้โหไปต่อครับผม สองพันพอหยุด เบ็ดสิบสองสองรอบ ไม่มาเลิกครับผม โอเคครับผมทุกคนก็ ผมขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมก็ได้สองพันก็พอแล้วนะครับผม บวกมาเท่าไหร่พันสี่นะครับผมโอ้โหพันสี่ใช้ได้เลยนะผมก็ไว้เจอผมใหม่ อี พี หน้านะครับผมก็ฝาก 388GOAL ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับผม